มาเปลี่ยนสวิตช์ธรรมดาให้เป็น smart switch กันแบบทำด้วยตัวเอง มาแกะกล่องดูกันเลย ว่าข้างในมีอะไรให้มาบ้าง แกะออกมาก็จะมีคู่มือการใช้คู่มือการดาวน์โหลดแอปต่างๆ คู่มือการเข้าสาย แต่รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่มีสาย neutral แบบ ดับเดียว ก็คือเราจะเอาสาย L เข้าที่รู L สาย neutral เข้าที่สาย N รู N แล้วก็สายดับเข้าที่ L1 รูที่เหลือเขาจะปิดไว้ สาย N เข้ารู N สายเมนไฟเข้ารู L สายดับเข้ารู L1 แค่นี้ เราก็ได้ smart switch ไว้ใช้แทนสวิตช์รุ่นเก่าแบบนี้ ง่ายๆ